ทีมงานตัวพ่อและไทยสงขลาครับเราพาไปดูบรรยากาศการหาเสียงของพรรคประชาธิปัตย์กันนะครับวันนี้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะลงพื้นที่จังหวัดสงขลาเพื่อมาช่วยหาเสียงให้กับนายสรรเพชญบุญญามณีผู้สมัครสสสงขลาเขต1พรรคประชาธิปัตย์นะครับลูกชายนายนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์โดยขึ้นรถแห่เพื่อไปพบกับประชาชนในย่านชุมชนเตาอิฐชุมชนวชิรา ถนนทะเลหลวงครับมีประชาชนมารอต้อนรับมอบดอกกุหลาบมอบพวงมาลัยเป็นกำลังใจให้ตลอดทางเลยครับแม่เสน่ห์ของท่านอภิสิทธิ์นี่ไม่เสื่อมคลายเลยครับคนหล่อๆนี่อยู่เฉยๆก็ยังหล่อครับยิ่งพูดยิ่งหล่อยิ่งยิ้มยิ่งหล่อกันไปใหญ่เลยครับดูจากภาพสิครับหลังจากนั้นก็ไปเปิดเวทีปราศัยที่บริเวณสวนญี่ปุ่นนะครับแหลมสมิลาประชาชนมากันเต็มเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนขบวนแห่และบรรยากาศบนเวทีทั้งหมดกันเลยครับ
ค่อยๆนะครับ ค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณพี่น้องชาวเตาอิฐ พี่น้องค่อยๆทยอยนะครับพี่น้องครับ ได้พี่น้องครับ คิดถึงอภิสิทธิ์ไหม ให้กำลังใจเดี๋ยวอย่าลืมสรรเพชญบุญญามณีเบอร์ 4พี่น้องครับ ขอบพระคุณ
ปีต่อไปพร้อมรับใช้ประชาชนเลือกทั้งพรรคเลือกทั้งคนโปรดเลือกเบอร์ 4
น้องรักอภิสิทธิ์ไหม รักอภิสิทธิ์ไหม คิดถึงอภิสิทธิ์ไหม พี่น้องครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอยู่บนรถคันนี้ครับพี่น้องครับ มาโค้คะแนนให้กับสรรเพชญบุญญามณีเบอร์ 4เบอร์ 4เบอร์ 4พี่น้องครับ บัตรสีม่วงกาเบอร์ บัตรสีม่วงเหลืองสรรเพชญกาเบอร์ กาเบอร์ กาเบอร์บัตรสีเขียวเหลืองประชาธิปัตย์เบอร์ เบอร์ เบอร์ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านครับ คนที่ 27 ของประเทศไทยวันนี้ด้วยความรักความคิดถึงพี่น้องชาวสงขลานะครับมาพบพี่น้องมาขอคะแนนมาเส้นเพชรบุญญามณีเบอร์ซี่เบอร์ซี่เบอร์ซี่นะครับต่อเดียวพบกันที่ส่วนเสรีพี่น้องครับต่อเดียวพบกันที่ส่วนเสรี
พี่น้องครับ พี่น้องเอ้ย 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 มา ซึ่งถือว่าเป็นล้อใหญ่ วันนี้พี่น้องมาฟังล้อเหล็กสั้นเพชรก้อนครับ ล้อเหล็กแต่ว่าไม่ได้ทุกส่วนนะครับนะกลับได้เช่นครับ กลับได้ทุกส่วนพี่น้องครับ เพราะว่า
ดังๆที ขอเสียงคนหลักสั้นเพชรบุญญามณีดังๆที ชูธงคนสงขลาที่
ท่านผู้ชมทางบ้านนะ
ผมเป็นสสสมัยแรกผมเพิ่งจบ การศึกษามาเพียงไม่กี่ปีพี่น้องที่สงขลาคือกำลังสำคัญที่ให้โอกาสผมมาตลอดชีวิตทางการเมืองผมมากราบขอบพระคุณครับ ต้องให้ใครมาอบรมเลย บัตรเลือกตั้ง2 ใบ ผมอยากจะบอกว่า จริงๆผมรู้จักคุณสรรเพชญ ครั้งแรกเพชร เรามาเป็นสสพร้อมกัน แต่ว่า ผมไม่นับว่าเป็นรุ่นเดียวกับพ่อเขาผมว่าเขาใกล้เคียงผมมากกว่า ประชาธิปัตย์ผมเคยเป็นอาสาสมัครเดินหาเสียงติดป้ายแจกแผ่นพับให้กับพรรคประชาธิปัตย์ไม่เหมือนที่ประชุมอื่นสามารถถกเถียงกันอย่างจริงจังได้แต่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงซึ่งต้องเริ่มต้นจากภายในพรรคครับ ไอ้นายเอายังไงก็ต้องเอาอย่างนั้น ผมยังจำได้เลยครับผมว่าพี่น้องที่นี่ก็จำได้ ตอนเกิดเหตุกฎหมายนิรโทษกรรมจนนายต้องการ ประชาธิปัตย์ไม่มีอย่างนี้ครับเพราะนายของประชาธิปัตย์นั่งอยู่ตรงนี้ครับ ดังนั้นเมื่อเรามาดูแนวทางที่มันต่างกันอย่างนี้แต่ถามว่า30 ปีที่แล้ว วันที่มีผู้สูงอายุไม่มากไปผมบอกต่อไปนี้ต้องเป็นสิทธิ์ของผู้สูงอายุทุกคนที่จะมีหลักประกันใครมีบำเหน็จบำนาญไม่ว่าการท่านมีแล้วแต่ใครไม่มีได้เบี้ยยังชีพขณะนั้น500 บาทถ้วนหน้าทุกคนนี่คือประชาธิปัตย์ครับ ไรช่วงที่เกิดโควิด ตอนนั้นไม่มียาเดียวทำยังไงอย่าให้แพร่เชื้ออย่าให้ระบาด ใครทำหน้าที่นี้ไม่ได้ผลละครับเพราะอยากหนีไปไหนก็ทิ้งโทรศัพท์ไว้ที่บ้าน แอปมันก็ไม่รู้ว่าตัวไม่อยู่แล้ว หลอกเทคโนโลยีได้แต่หลอกอสม.ไม่ได้ วันนี้ถึงมีชื่อเสียงเป็นที่โด่งดังไปทั่วโลก
เวชชาชีวะ